สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวลินทร์ชูจานค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าน้องไอรินค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่องลูกหมูสามตัวค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกหมูอยู่สามตัว วิ่งเล่นกันอยู่ แล้วจากนั้นจะไปขออนุญาตคุณแม่ ไปสร้างบ้านทางนอก แม่ครับ แม่ครับ ผมขออนุญาตออกไปสร้างบ้านทางนอกได้ไหมครับ ได้สิ ได้สิลูก แต่ต้องสร้างบ้านให้ปลอดภัยนะ โอเคครับแม่ ลูกหมูไปเตรียมข้าวของ แล้วจากนั้นแบกออกไปเดินทางไกล พอถึงที่สร้างบ้าน แล้วลูกหมูตัวที่หนึ่งสร้างบ้านด้วยฟาง ซึ่งไม่แข็งแรง สร้างบ้านด้วย 1 วัน และลูกหมูตัวที่สองสร้างบ้านด้วยกิ่งไม้ ซึ่งไม่แข็งแรง ใช้เวลาเป็น 3 วัน ลูกหมูตัวที่สามสร้างบ้านด้วยอิฐแล้วหินซึ่งแข็งแรง เพราะบริเวณนี้มีหมาป่าพวกหิวโหย นี่ แล้วจากนั้นเห็นบ้าน เห็นบ้านที่เขาสร้าง แล้ว จากนั้นก็เคาะประตู แล้วก็บอกว่าเปิดประตูให้ฉันเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวฉันจะถูกทำลายบ้าน กระเป๋าบ้านกระจุย บ้านพัง แล้วจากนั้นวิ่งไปบ้านลูกหมูตัวที่สอง แล้วจากนั้นก็เคาะประตู บอกว่าก๊อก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  เปิดประตูให้ฉันเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวฉันจะถูกทำลายบ้าน กระเป๋าบ้านกระจุย บ้านกระจุย บ้านกระจุยแล้วก็วิ่งไปบ้านลูกหมูตัวที่สาม วิ่งไปบ้านลูกหมูตัวที่สาม แล้วก็พูด แล้วก็เข้าประตู แล้วก็เข้าไป แล้วพูดว่า ปิดประตูเร็วเข้า หมาป่าตามมาแล้ว โอเค ไม่เป็นไร บ้านฉันแข็งแรงอยู่แล้ว แล้วหมาป่าก็เคาะประตู ก๊อกก๊อกก๊อก เปิดประตูให้ฉันเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวฉันจะถูกทำลายบ้าน กระเป๋าบ้านกระจุย บ้านไม่ ไหม้พัง และจากนั้นก็วิ่งชน ตุ้ม ปัง บ้านไม่พัง แล้วจากนั้น เห็นปล่องไฟ แล้วก็ปีนขึ้นไป แล้วจากนั้น พวกเขาก็เห็นเท้าหมาป่า แล้วจากนั้น เขาก็จุดไฟ แล้วไปต้มน้ำ แล้วจากนั้นหมาป่าหย่อนตัวลงมา แล้วก็ตกลงไปถังน้ำที่เดือด แล้วก็พูดว่า อ้าย ช่วยด้วย อ้าย ช่วยด้วย ช่วยฉันที ฉันโดนเผา แล้วจากนั้นหมาป่าก็ตาย พอหมาป่าตาย ลูกหมูทั้งสามตัว ก็กลับบ้าน แล้วเล่าเรื่องให้แม่ฟัง แล้วจากนั้นคุณแม่พูดว่า พวกเราจะสร้างอะไร พวกเราต้องสร้างให้ดีๆ แล้วจากนั้นก็สร้างให้บ้านให้แข็งแรง เหมือนพี่ชายเขา นิทานของหนูก็จบแล้วค่ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าพวกเราจะสร้างบ้านยังไง ต้องสร้างให้แข็งแรง สวัสดีค่ะ